สวัสดีค่ะ เรามาทำความรู้จักกับรายละเอียดผลิตภัณฑ์บริษัทลีโอเนทจำกัดกันนะคะ เราจะมาอธิบายกลุ่มสินค้าดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งเราใช้สารสกัดจากมัลติเอนไซม์ 5 ชนิดค่ะ บริษัทแพรตะวันนาโนไบโอเคมิคอล 999 จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทุกชนิดและอาหารเสริม ส่วนผสมหลักที่ใส่ในผลิตภัณฑ์เกือบทุกชนิด จะมีเอนไซม์เป็นองค์ประกอบ จุดเด่นและจุดขายความแตกต่างของแต่ละผลิตภัณฑ์จะกล่าวถึงดังต่อไปนี้ อยากรู้ว่ายาสีฟันยี่ห้อที่เราใช้แปรงฟันเป็นประจำดีหรือไม่นะคะ เรามาพิสูจน์พร้อมกันค่ะ หยิบน้ำลายที่ปลายลิ้นนะคะ ด้วยนิ้วชี้แล้วนิ้วโป้งนะคะ หยิบออกมาขยี้แล้วลองดมดูค่ะ ร้อยทั้งร้อยนะคะ เหม็นจริงๆค่ะ วัตถุประสงค์ในการทำทดสอบเรื่องกลิ่นปาก 1. การพิสูจน์กลิ่นปากด้วยวิธีนี้ จะทำให้เราหรือผู้ที่เรากำลังสนทนาสามารถใช้วิเคราะห์ได้เองว่า เรามีกลิ่นปากระหว่างวันจริงหรือไม่ 2. เมื่อทำการทดสอบแล้ว 98% ทุกคนจะได้รับคำตอบเดียวกัน คือเหม็น 3. ปัญหาต่างๆภายในช่องปาก โดยเฉพาะเรื่องการขจัดคราบบุหรี่ ชา กาแฟ และคราบหินปูน โดยที่ไม่จำเป็นต้องพบทันตกรรมนั้นจริงหรือไม่ ยาสีฟัน นีโอไซน์ Oral Care Toothpaste ช่วยแก้ปัญหากลิ่นปาก เหงือกอักเสบ เสียวฟัน ขจัดคราบบุหรี่ ชา กาแฟ คราบหินปูน ที่สำคัญ ตื่นเช้าไม่มีกลิ่นปาก ไม่มีกลิ่นน้ำลายบูด มั่นใจกลิ่นปากได้ตลอดทั้งวัน เลือดออกตามไรฟัน ขจัดคราบต่างๆได้หมดจดจริงๆ เพียงคุณใช้ต่อเนื่อง 7-10 วัน สาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นปาก ต้นตอของการเกิดกลิ่น และคราบสะสมต่างๆบนผิวฟัน เกิดจากแบคทีเรีย แบคทีเรียป้องกันตัวมันเองจากสารทำความสะอาดทุกชนิด เช่น ยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปาก ด้วยการสร้างไบโอเจล ลักษณะเป็นเมือกใส เวลาเราใช้ลิ้นเลียผิวฟันและสะดุด นั่นแหละคราบพลัคหรือไบโอเจล เมื่อสารทำความสะอาดทั่วไปทำลายไบโอเจลออกไม่ได้ ก็จะสะสมไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นหินปูนสะสม วงการแพทย์ก็แนะนำให้ขูดหินปูนทุก 6 เดือนหรือ 1 ปี คราบบุหรี่ คราบชา กาแฟ เช่นเดียวกัน ยาสีฟันทั่วไปก็ขจัดออกไม่ได้ คนส่วนใหญ่อาจจะทำใจช่างมันเถอะ เพราะติดกาแฟ ดูดบุหรี่เป็นประจำ แต่พอสะสมไปเรื่อยๆ กลิ่นปากเริ่มมา ฟันเริ่มเหลือง คราบบุหรี่เริ่มเกาะ ขาดความมั่นใจในการพูด การยิ้ม วิธีแก้ไขคือ พบทันตแพทย์ ฟอกสีฟัน ยาสีฟันนีโอไซน์มีส่วนประกอบของมัลติเอนไซม์ 5 ชนิด คือ ไลเปส อะไมเลส โปรตีเอส เซลลูเลส และยูริเนส ที่มีส่วนช่วยในการย่อยปฏิกูลหรือสิ่งสกปรกที่เป็นอาหารของแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดไบโอเจลและสะสมเกาะกลายเป็นหินปูนอยู่ตามผนังฟัน และสาระสำคัญที่ช่วยกำจัดแบคทีเรียในช่องปาก ก็คือ methylene salt zinc salt iron salt และสารสกัดจากสมุนไพรนานาชนิดในปริมาณที่เหมาะสม ไม่เป็นอันตรายต่อเหงือกและฟัน ช่วยให้กำจัดแบคทีเรียที่มีอยู่ในช่องปากให้เหลือน้อยที่สุด จนไม่สามารถก่อให้เกิดกลิ่นได้ ประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้ยาสีฟันนีโอไซน์ ขจัดกลิ่นปาก ลดการสะสมของแบคทีเรีย ขจัดคราบพลัคและการก่อตัวของคราบพลัค ขจัดคราบชา กาแฟ บุหรี่ ลดการสะสมของคราบต่างๆ ลดอาการของเหงือกอักเสบ ปกป้องปัญหาสุขภาพเหงือก ป้องกันการเกิดกลิ่นตลอดคืน เพิ่มความมั่นใจคูณ 2 ด้วยน้ำยาบ้วนปากอะไรกัน 101 สมบัติน้ำยาบ้วนปากอะไรกัน 101 1. น้ำยาบ้วนปากไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ อ่อนโยนไม่แสบปาก เด็กสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย 2. ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียและคราบพลัค สาเหตุหลักของการเกิดฟันผุ โรคเหงือก กลิ่นปาก และคราบหินปูน 3. ควรใช้หลังการแปรงฟันเพื่อให้สดชื่นยาวนานยิ่งขึ้น ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9% ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับเจลล้างหน้า Patnalin กันค่ะ ช่วยลดปัญหาริ้วรอยก่อนวัย ผิวแห้งกร้าน เมคอัพไม่ติด ครีมบำรุงเข้าไม่ถึงชั้นผิว ล้างหน้าไม่สะอาด เกิดสิวอุดตัน รูขุมขนกว้าง แพ้สารสเตียรอยด์ เกิดสิวทุกประเภท หมดค่าใช้จ่ายในการรักษามากมายนะคะ เจลล้างหน้า Patnalin หรือ Patnalin Face Cleansing Gel ให้การทำความสะอาดผิวหน้าเป็นเรื่องง่ายๆ สะอาดหมดจด ลดการอุดตันของสิวต่างๆ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทั่วไปเป็นเพียงสารทำละลายสิ่งสกปรกหรือความมันให้หลุดออกจากผิว แล้วใช้น้ำสะอาดพาออก ไม่สามารถทำความสะอาดได้ถึงรูขุมขน เมื่อรูขุมขนไม่สะอาด จึงเกิดการสะสมและการอุดตันของสิ่งสกปรกและไขมัน คุณสมบัติพิเศษของผลิตภัณฑ์เจลล้างหน้า Patnalin Face Cleansing Gel มีส่วนประกอบของมัลติเอนไซม์ 5 ชนิด และมีองค์ประกอบของสารฆ่าเชื้อ คือ เมทิลีนซอลต์ ซิงค์ซอลต์ และไอออนซอลต์ โดยเฉพาะเอนไซม์ไลเปสเข้าไปทำหน้าที่ย่อยสลายสิ่งสกปรกและความมันส่วนเกินในรูขุมขนให้หลุดออกอย่างง่ายดาย หน้าหายมันในทันที และไม่กลับมาหน้ามันอีก ใช้ต่อเนื่องเป็นประจำ 5-7 วัน รูขุมขนจะค่อยๆกระชับผิวหน้าเรียบเนียนขึ้น เรามาดูรีวิวจากผู้ใช้งานจริงกันนะคะ คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ผิวกายหยาบกร้าน เหี่ยวย่นก่อนวัยอันควร ผิวกระด่างกระดำ ผิวแห้ง บำรุงด้วยครีมแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น มีอาการคันเหมือนน้ำเหลืองไม่ดี ขาหนีบ รักแร้ หลังคอดำ มีกลิ่นตัวแรง Patnalin Smoothie Bath Gel หรือเจลอาบน้ำ Patnalin Smoothie Bath สารสกัดจากมัลติเอนไซม์ 5 ชนิดและกลีเซอรีน ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น รักษาความชุ่มชื้นของผิวเอาไว้ให้ไม่ให้ถูกชักล้างออกไป ตอนที่คุณอาบน้ำ ทำให้ผิวกายไม่แห้ง ทำให้ผิวเนียนและดูอ่อนเยาว์ สามารถลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย ไม่ทำให้อุดตันรูขุมขน ดีท็อกผิวใสและสะอาดให้ผิวมีสุขภาพดี จุดเด่นสำคัญของ Patnalin Smoothie Bath Gel ขจัดสิ่งสกปรกให้ออกจากผิวได้อย่างล้ำลึกที่สุด ขจัดหนังเทียม เซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วให้หลุดออก ให้ผิวสว่างกระจ่างใสและเรียบเนียนยิ่งขึ้น เปิดผิวพร้อมรับครีมบำรุงให้ดียิ่งขึ้น สวยแค่ไหนก็อย่าให้จุดซ่อนเร้นมีกลิ่นนะคะ ชิมิโอเค ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้นที่บอบบาง ปกป้องป้องกันแบคทีเรีย ขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ลดกลิ่นอับชื้น ลดตกขาว หยุดอาการคันและระคายเคือง คงความชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน รักษาสมดุล pH ของจุดซ่อนเร้น ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์ชิมิโอเค ช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ลดการสะสมของแบคทีเรีย หยุดอาการคัน ระคายเคืองต่างๆ คงความชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน เสริมเกราะให้ผิวแข็งแรงยิ่งขึ้น รักษาสมดุล pH ของจุดซ่อนเร้น สูตรอ่อนโยน ปลอดภัย ไม่มีน้ำหอม ให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว ใช้ได้แม้ผิวที่บอบบางหรือแพ้ง่าย ปัญหาผมร่วงศีรษะร้าน สาเหตุของคนผมร่วงศีรษะร้าน เนื่องจากในแต่ละวันร่างกายคนเราจะต้องขับเหงื่อและน้ำและไขมันออกจากทางรูขุมขน เมื่อมีการใช้สมองหรือใช้ความคิดเยอะ ร่างกายก็จะยิ่งขับของเสียออกมาทางรูขุมขน ทางปัสสาวะ อุจจาระ เมื่อเหงื่อและไขมันรวมตัวกันจนอุดตันในรูขุมขน และสะสมจนกลายเป็นหนังเทียม ซีซาดี้ชมพู ยาสระผมซีซาดี้ ยาสระผมที่ตอบโจทย์และแก้ปัญหาต้นตอของผมร่วง ศีรษะร้านได้อย่างชัดเจน 100% ด้วยสารสกัดจากมัลติเอนไซม์ 5 ชนิด โดยเฉพาะเอนไซม์ไลเปส ทำหน้าที่ย่อยสลายไขมันที่สะสมและอุดตันรูขุมขนจนกลายเป็นชั้นหนังเทียม เส้นผมจึงไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ ให้เซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วหลุดออกเพื่อเปิดรูขุมขน ทำให้เส้นผมงอกขึ้นมาใหม่ได้เอง และเพื่อให้รากผมแข็งแรงยิ่งขึ้น และไม่หลุดร่วงง่าย แนะนำให้ทานวิตามินเสริมดังต่อไปนี้ วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม วิตามินบีรวม และซิงค์ รับประทานก่อนนอนอย่างละ 1 เม็ดเป็นประจำ จะช่วยให้เส้นผมยาวและแข็งแรงเร็วขึ้น รีวิวจากผู้ใช้งานจริง Before After ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในครัวเรือน ต้นกันด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Freshie Clean คุณสมบัติเป็นผลิตภัณฑ์เคมีชีวภาพ มีส่วนผสมของมัลติเอนไซม์ 5 ชนิด มีคุณสมบัติในการย่อยสลายไขมันปฏิกูล และกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในขั้นตอนเดียว ผลิตภัณฑ์ไม่มีกลิ่น ใช้สำหรับทำความสะอาดพื้นผิวทั่วไป เช่น เฟอร์นิเจอร์ทุกชนิด เบาะ พรม โซฟา โต๊ะ เก้าอี้ กระจก ป้องกันและแก้ปัญหากลิ่นย้อนท่อ และไขมันอุดตันในท่อน้ำทิ้ง ย่อยสลายกากปฏิกูลในบ่อเกรอะ ส้วมไม่มีวันเต็ม ไม่เป็นอันตรายต่อท่อน้ำทิ้ง และพื้นผิวสุขภัณฑ์ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดภายในครัวขจัดคราบไขมัน คุณสมบัติผลิตภัณฑ์ Kitchen Clear ทำความสะอาดขจัดไขมันภายในครัว เป็นผลิตภัณฑ์เคมีชีวภาพ มีส่วนประกอบของมัลติเอนไซม์ 5 ชนิด มีคุณสมบัติในการย่อยสลายไขมันและกำจัดกลิ่นในขั้นตอนเดียว ใช้สำหรับขจัดคราบไขมันต่างๆภายในครัว อัตราส่วนผสม 1 ฝาต่อน้ำ 1 ลิตร หรืออาจปรับความเข้มข้นของน้ำยามากขึ้น ขึ้นอยู่กับคราบสกปรก Kitchen Clear สามารถทำความสะอาดขจัดคราบไขมันฝังแน่นได้สะอาดหมดจด โดยไม่ต้องใช้กรดหรือความร้อน ให้การทำความสะอาดขจัดคราบไขมันภายในครัวเป็นเรื่องง่ายๆ ผลิตภัณฑ์น้ำมันนวดหรือขี้ผึ้ง Patnalin Massage Oil เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้อเนกประสงค์ทานวด แก้เคล็ดขัดยอก มีความร้อนและเย็นในเวลาเดียวกัน ทานวดได้ทุกพื้นผิวไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังแม้บริเวณผิวบอบบาง ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่เลอะเทอะเสื้อผ้า ไม่จำเป็นต้องอาบน้ำเพื่อล้างออก กลิ่นดอกไม้ธรรมชาติหอมเย็นชื่นใจ สูดดมให้ระบบหายใจดี แก้วิงเวียนศีรษะ กลิ่นหอมของดอกไม้ มีรสนิยมไม่เป็นที่รังเกียจของสังคม ผลิตภัณฑ์มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ จะซึมเข้าสู่ผิวหนัง เมื่อแห้งจะช่วยให้ผิวนุ่มนวลขึ้น ฉะนั้นภายหลังจากการใช้เป็นประจำไม่จำเป็นต้องล้างออกหรืออาบน้ำให้ยุ่งยาก สนุกเต็มที่ไม่มีแฮง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่สกัดจากธรรมชาติประกอบด้วยวิตามินที่จำเป็นต่อการบำรุงร่างกาย ขจัดแอลกอฮอล์ออกจากระบบเลือดได้รวดเร็ว ป้องกันแก้เมา ป้องกันแก้เมาค้าง ช่วยให้ฟื้นตัวจากการอ่อนเพลียได้อย่างรวดเร็ว ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นไขมันพอกตับ ตับแข็ง มะเร็งตับ เนื่องจากการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ K52 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประกอบด้วยเอนไซม์และสารอาหารที่สกัดจากธรรมชาติ มีส่วนช่วยให้ร่างกายในการขจัดแอลกอฮอล์และสารพิษออกจากระบบเลือดและตับ เช่น วิตามินซี แอลกลูตามีน แอลไลซีน แอลซิสเตอีน ทอรีน และแอลคาร์จินีน ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะตัวเองของ K52 ทำให้ K52 สามารถออกฤทธิ์ขจัดพิษและสิ่งแปลกปลอมในเลือด เช่น ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ จึงแก้อาการเมาหรืออาการแฮงก์จากการดื่มได้ ช่วยลดอาการอ่อนเพลีย ช่วยให้ระบบประสาท สมองตื่นตัว ลดระดับคอเลสเตอรอล ควบคุมน้ำตาลในเลือด ช่วยให้ตับขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดีขึ้น จึงทำให้นอนหลับสบาย เมื่อรู้สึกตัวตื่นในตอนเช้าก็จะไม่มีอาการเมาตกค้างอยู่อีกเลย โดยเฉพาะตับ ไต และลำไส้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น วิธีการดื่ม K52 มี 3 วิธี 1. เพื่อป้องกันอาการมึนเมาจากการดื่มแอลกอฮอล์ 1 ซองผสมน้ำ 300 ml ดื่มก่อนดื่มแอลกอฮอล์ 10 นาที วิธีที่ 2 เพื่อฟื้นสติจากการมึนเมาจากการดื่มแอลกอฮอล์ 1 ซองผสมน้ำ 300 ml 10-15 นาทีจะฟื้นคืนสติ เพื่อป้องกันเมาค้างจากการดื่มแอลกอฮอล์ 1 ซองผสมน้ำ 300 ml ดื่มก่อนนอน ผลิตภัณฑ์ K53 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมน 1 กล่องมี 30 ซอง คุณสมบัติพิเศษของผลิตภัณฑ์ K53 1. ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและจำนวนอสุจิ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศในผู้ชาย 2. เพิ่มฮอร์โมนทั้งเพศหญิงและชาย 3. ทำให้กิจกรรมทางเพศสมบูรณ์ดีขึ้น 4. กระตุ้นการผลิตโกรทฮอร์โมน 5. ช่วยขยายหลอดเลือด ทำให้เลือดเข้าสู่อวัยวะเพศ อวัยวะเพศขยายตัว โตขึ้น 10-15% ใหญ่ แข็งตัวดีขึ้น 6. ลดความมันบนใบหน้า ลดโอกาสเกิดสิวอักเสบและสิวอุดตัน 7. ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDL 8. ช่วยในการเผาผลาญไขมันที่สะสมในร่างกาย และช่วยให้กล้ามเนื้อกระชับยิ่งขึ้น